สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เรามาเรียนเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือช่างค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือช่าง เลื่อย เป็นเลื่อยที่แทบทุกบ้านต้องมีติดบ้านไว้ใช้สอย ด้วยลักษณะของเลื่อยที่มีลักษณะเป็นแผ่น โคนใหญ่ ปลายเรียว และมีซีกฟันที่เรียงกันเป็นระเบียบตลอดความยาวของใบเลื่อย และมีมือจับ จึงทำให้เหมาะกับงานช่างไม้และงานช่างก่อสร้าง เลื่อยชนิดนี้คือเลื่อยลันดาค่ะ ตะปู เป็นอุปกรณ์ที่ทำมาจากโลหะ มีลักษณะแข็งปลายแหลม รูปร่างคล้ายเข็ม ตะปูส่วนมากทำมาจากเหล็ก มักใช้สำหรับการยึดตรึง หรือเพื่อติดวัตถุชนิดต่างๆ ในงานไม้ งานก่อสร้าง และงานวิศวกรรม ตะปูมักถูกใช้งานร่วมกับค้อน โดยใช้ค้อนในการตีหรือตอกเพื่อดันตะปูให้ผ่านเข้าไปในวัตถุที่ต้องการ จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ไขควง ลักษณะที่ใช้งานไขควงต้องตั้งตรงหรือตั้งฉากกับหัวสกรู เมื่อต้องการคลายสกรูให้บิดไขควงทวนเข็มนาฬิกา และบิดตามเข็มนาฬิกาเมื่อต้องการขันแน่น ออกแรงบิดไขควงเท่านั้น ไม่ควรออกแรงกดมากเกินไป ไม่ควรถือชิ้นงานไว้ในมือขณะใช้ไขควง เพราะอาจพลาดถูกมือได้ อย่าใช้ไขควงที่ชำรุด เช่น ด้ามแตกหรือร้าว ปากงอหรือบิดงอค่ะ ตลับเมตร เครื่องมือช่างที่ใช้สำหรับวัดขนาด ชิ้นงาน หรือวัดระยะทางได้สะดวกและแม่นยำ โดยทั่วไปแล้วตลับเมตรจะมีลักษณะเป็นตลับสี่เหลี่ยม หรือตลับวงกลมที่บรรจุเทปสายวัดไว้ด้านใน และที่ปลายสายวัดจะมีตะขอเล็กๆ ยื่นออกมาใช้สำหรับเกี่ยววัตถุ ช่วยให้สะดวกต่อการหาระยะและอ่านค่าได้อย่างรวดเร็ว กระดาษทราย กระดาษทรายนั้นเป็นเครื่องมือที่มีคุณค่าอย่างมากสำหรับงานขัดประเภทต่างๆ นอกจากจะทำให้ไม้เรียบเนียนแล้ว ยังได้ขจัดเศษไม้และขัดสีจากพื้นผิวของผิวได้ กระดาษทรายมีหลายเบอร์ หลายประเภท ถ้าเข้าใจวิธีการใช้กระดาษทรายอย่างถูกต้อง ก็จะเพิ่มความเร็วในการดำเนินการได้ ตัวอย่างคำตอบ ใบงานครูจะส่งลิงก์ให้นะคะ ให้นักเรียนใส่ชื่อกับเลขที่ตรงนี้นะคะ แล้วอ่านโจทย์ ดูในภาพนะคะว่าเป็นภาพอะไร เลือกชื่ออุปกรณ์เครื่องมือช่าง ถ้าทำครบทุกข้อแล้วกดส่งคำตอบนะคะ วิดีโอจบแล้วอย่าลืมถ่ายรูปตอนนักเรียนทำงานส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ